สวัสดีค่ะ นักศึกษาอาจารย์เก๋พุทธชาตินะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Quizlet ซึ่งอยู่ในห้อง Google Classroom ของเรานะคะ โปรแกรมนี้ใช้สำหรับเรียนคำศัพท์ อาจารย์เก๋ได้ใส่คำศัพท์ลงไปที่หัวข้อ What's in your bag นะคะ ก็คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปปั๊บ เราก็จะเห็นลิงก์นะคะ เราก็กดเข้าไป หน้านี้ก็จะเป็น flashcard ก็คือเป็นบัตรคำนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า คำ คำที่หนึ่งก็คือคำนี้ ซึ่งออกเสียงอย่างไร นักศึกษาสามารถกดตรงลำโพงนี้ได้นะคะ
Water bottle.
อยากรู้ว่าความหมายมันคืออะไรก็คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ water bottle ก็คือขวดน้ำ คำที่สอง คำที่สองออกเสียงอย่างไร
Notebook.
อ่า notebook นะ ซึ่งคือสมุดนะคะ notebook นะคำศัพท์ต่อไปนะคะ
English book.
อ่า English book ก็คือหนังสือภาษาอังกฤษนะคำต่อไปนะคะ
Cell phone.
อ่า cell phone โทรศัพท์มือถือ
Pen.
pen ปากกา คำเหล่านี้เป็นคำง่ายๆนะคะ คำที่เรารู้จักมาแล้วนะคะ
Pencil.
pencil ดินสอนะคะ
Eraser.
eraser คือยางลบ
Watch.
watch คือนาฬิกาข้อมือ
Umbrella.
umbrella คือร่ม
Wallet.
wallet คือกระเป๋าเงินกระเป๋าตังค์นะคะ
Bag.
bag กระเป๋า
Laptop.
laptop ก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานี่เองนะคะ ภาษาอังกฤษแบบอเมริกันเรียกว่า laptop
Online dictionary.
Online dictionary พจนานุกรมออนไลน์นะคะ
Highlighter.
Highlighter ก็คือปากกาไฮไลท์นะคะ ปากกาเน้นข้อความ
Computer bag.
Computer bag นะกระเป๋าใส่คอมพิวเตอร์นะ
Headphones.
Headphone อาจารย์จะกดปิดอันนี้
Sunglasses.
นะแว่นตานะคะ
Brush.
หวี
Credit card.
บัตรเครดิต
Sandwich.
แซนด์วิช
Orange.
ส้ม
Key.
อันนี้คือรูปกุญแจนะคะ ต้องไปดูภาพใหญ่นะคะ
Dictionary.
Dictionary พจนานุกรม
Scissors.
Scissors กรรไกร
Jeans.
Jeans กางเกงยีนนะคะ ก็สามารถฟังเสียงได้นะคะ แล้วก็ดูคำศัพท์ความหมาย คำศัพท์ความหมาย คำศัพท์ความหมาย หลังจากที่นักศึกษาเรียน ยี่สิบห้า คำนี้แล้วนะคะ ก็ให้ไปทำตรง learn นะ Learn รูปภาพนี้หมายถึงอะไรนะเลือกไปให้ถูกต้อง wallet ถ้าถูกเขาจะเป็นรูปยิ้ม อันนี้อะไร scissors ทำไปเรื่อยๆนะคะ notebook อะไรคะ computer bag watch อ่าอย่างนี้นะคะ dictionary sunglasses เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำไปให้ครบนะเสร็จแล้วนะ flashcard แล้วก็ learn พอ learn เสร็จแล้วให้มาที่ match นะเล่นเกมนะคะ match รูปภาพกับคำศัพท์ key กุญแจ คู่กับอันนี้อ่า orange ส้ม umbrella ร่ม computer bag กระเป๋าใส่นุอ่าคอมพิวเตอร์ sunglasses sunglasses แล้วก็ headphone อ่ะเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะมีคะแนนนะคะอยู่ในระบบ เดี๋ยวอาจารย์ไปเช็คดูนะแล้วก็กลับไปที่เดิม เราจะเล่นกี่ครั้งก็ได้นะคะ Flashcard จะเรียนกี่ครั้งก็ได้นะคะ Learn เรียนกี่ครั้งก็ได้ แล้วก็ Match นะหรือจะเล่นเกม Gravity ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้มาลอง test ดูคำนี้เขียนว่าอะไร scissors เนี่ย S C I S S O R S เนี่ยเขียนถูกหรือเปล่า แล้วก็ watch นะแล้วก็ B R U S H brush pen credit card match อันนี้ sunglasses คืออะไร A cell phone คืออะไร E highlighter คืออะไร B dictionary คืออะไร D headphone คืออะไร C เนี่ย multiple choice รูปนี้คือ water bottle อันนี้คือ key อันนี้คือ notebook และคำนี้คือ jeans คำนี้คือ online dictionary True or false อันนี้คือ laptop ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ตอบ false นะนี่คือ bag ใช่ไหม รูปภาพนี้คือ orange ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือ eraser ใช่ไหม และอันนี้คือ laptop ใช่ไหม แล้วก็เช็คคำตอบได้ค่ะ อันนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นักศึกษาก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ เพราะอาจารย์จะใช้เป็น quiz ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เข้าใจวิธีใช้แล้วก็เริ่มใช้ได้ค่ะ